ในปัจจุบันมนุษย์มีความเครียด ความกดดันในการใช้ชีวิตและการประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัวมากมายสารพัดทำให้รู้สึกเบื่อ ไม่สดชื่น ไม่มีสมาธิในการทำงาน และบางครั้งอาจรวมถึงอาการเบื่ออาหาร จิตตกได้ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เกิดจากความวิตกกังวลต่างๆ รวมถึงปัญหาโควิดระบาดด้วย กรมสุขภาพจิตได้แนะนำให้รับมือกับความเครียดและวิตกกังวลไว้หลายวิธี เช่น ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตระหนก และหากิจกรรมทำ อย่าปล่อยให้ว่าง หนึ่งในกิจกรรมที่ควรทำคือการปลูกและดูแลต้นไม้ จะสังเกตได้ว่าคนที่ชอบปลูกต้นไม้นั้นจะเป็นคนอารมณ์ดี การทำสวนและกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับธรรมชาติ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของการทำสวนบำบัด หรือ gardening therapy การทำสวนบำบัดดีอย่างไร มีงานวิจัยพบว่าการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติทำให้การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของคนเราดีขึ้น รู้สึกกลมกลืนกับธรรมชาติทำให้เราตื่นตัว สดชื่น และผ่อนคลาย รวมถึงการมีพลังด้านบวกมากขึ้น ความเครียดลดลง มีความสงบในจิตใจ และมีความสุขมากขึ้น ปัจจุบันการทำสวนบำบัดได้นำมาใช้กับผู้ที่อยู่ในภาวะเครียด ซึมเศร้า หรือเหนื่อยล้าจากการทำงาน ผู้สูงอายุรวมถึงเด็กที่มีสมาธิสั้นและเด็กออทิสติกด้วย ในประเทศอังกฤษได้มีการค้นพบแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในดิน ซึ่งเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ทางเยื่อบุส่วนต่างๆ เช่น เยื่อบุผิวช่องจมูกและปาก ซึ่งเมื่อแบคทีเรียชนิดนี้เข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เพิ่มการสร้างสารสื่อประสาท ชื่อเซโรโทนิน ที่บริเวณสมองและทางเดินอาหาร รวมถึงลดอาการอักเสบภายในร่างกาย เซโรโทนินนั้นเป็นสารสื่อประสาทแห่งความสุข มีฤทธิ์คล้ายยาต้านความซึมเศร้า ทำให้อารมณ์ดี ดังนั้นหากสมองขาดเซโรโทนินจะทำให้อยู่ในสภาวะเกิดโรคซึมเศร้าได้ ส่วนสารเซโรโทนินในทางเดินอาหารทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบทางเดินอาหาร ได้แก่การสร้างเมือกและกรด รวมถึงการควบคุมกล้ามเนื้อเรียบที่ทางเดินอาหาร นอกจากนี้การปลูกต้นไม้ยังให้ความสงบในจิตใจและความสุขที่เกิดขึ้นขณะปลูกต้นไม้ และได้เห็นต้นไม้เจริญงอกงาม ซึ่งก็จะทำให้สารเซโรโทนินหลั่งได้ดีเช่นกัน นอกจากนั้นการที่เราได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราปลูก เห็นผลผลิตต่างๆที่เราปลูกไว้ จะทำให้เรามีความสุขใจภูมิใจและมีความสุข หายเครียดได้